รอบรู้เรื่องดาวสุขภาวะในห้องนอน แบบฟังง่ายได้ความรู้กับรายการเรื่องบนเตียงกับนายหมอนข้าง
เธอเธอเธอ ช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร นอนไม่ค่อยหลับ กระสับกระส่าย ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมด
เอ๊ะ แปลกๆน่ะ หันเตียงนอนไปทิศทางไหนเนี่ย
อะไรเธอ มันเกี่ยวด้วยเหรอนางส้ม
เกี่ยวสิ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นี่น่ะมันเกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ย มันคืออะไรอะนางส้ม
ฮวงจุ้ยกับห้องนอน มันเกี่ยวกับองค์ประกอบหลายเรื่อง ทั้งหยินทั้งหยาง ทั้งธาตุ ทิศทางกระแสลม
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ใช่จ้ะ ถ้าสนใจ งั้นไปฟังรายการเรื่องบนเตียงตอนการปรับฮวงจุ้ยห้องนอนกันเลย
ไปฟังกันเลย
คุณกำลังฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบนเตียงนะครับ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ สองทุ่มนะฮะ ทาง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast เรื่องดีๆ มีให้ฟังทุกวันครับ แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast นะครับ Channel ทาง YouTube และเรื่องบนเตียงครับ สัปดาห์นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับฮวงจุ้ย นี่ <laughs> ศาสตร์โบราณของจีนนะครับ ซึ่งถึงแม้จะเป็นศาสตร์โบราณนะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะแบบมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อหรือเปล่า แต่จริงๆเนี่ยนะครับ ฮวงจุ้ยเนี่ยมันเกี่ยวเรื่องการจัดวางสิ่งของการปรับสภาพแวดล้อม ดูทิศทางลม ความสมดุลของพลังงาน ธาตุหยินหยางต่างๆเหล่านี้ พอดูดูไป พออ่านข้อมูลแล้วจริงๆเนี่ย มันก็เกี่ยวกับหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะ อ่า มันไม่ใช่จะเป็นเกี่ยวกับศาสตร์โบราณความเชื่อซะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นครับวันนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับการปรับฮวงจุ้ยในห้องนอน เพราะจริงๆเขาบอกสำคัญนะ การจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการพักผ่อน เพราะอย่างที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตคนอยู่ในห้องนอน นะ เพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญกับห้องนอนและการพักผ่อนที่ดีที่สุด ก็คือการนอนนี่แหละนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดสภาพแวดล้อมในห้องนอนให้เหมาะสม ช่วยการไหลเวียนพลังงานเป็นไปอย่างราบรื่น นี่ <laughs> ก็จะส่งผลดีฮะ ต่อสุขภาพกาย สุขภาพใจ เพราะฉะนั้นการปรับฮวงจุ้ยในห้องนอนเนี่ยก็ถือว่าสำคัญ และท่านผู้ฟังนะฮะ ลองฟัง นะ แล้วก็ดูว่า เอ๊ะ ข้อไหนที่สามารถจะไปปรับใช้กับห้องนอนของเราได้ หรือคนที่กำลังจะ สร้างบ้านใหม่เงี้ย หรือคนที่กำลังจะไปซื้อบ้านเงี้ย จะได้ดู เอ้ยนะครับ บ้านอยู่ในทิศทางฮวงจุ้ยที่ดีไหม ห้องนอนเป็นอย่างไร นอนแล้วมันจะได้ไม่ร้อนรุ่ม <laughs> นะครับ ข้อแรกฮะ ของการปรับฮวงจุ้ยในห้องนอนเนี่ยเขาบอกว่าทิศทางของห้องนอนก่อน อันนี้สำคัญสุดนะฮะ ว่าควรจะอยู่ในทิศที่เหมาะสมนะครับ ห้องนอนเนี่ยควรจะอยู่ในทิศตะวันออกนะสำหรับคนที่ชอบตื่นนอนเช้าอ่าเพราะงั้นมันก็ชัดเจนไหมเป็นหลักวิทยาศาสตร์พระอาทิตย์ขึ้นนะห้องนอนหันไปทางทิศตะวันออกรับแสงแดดตอนเช้าแต่มันจะมี ข้อแม้อยู่นิดหนึ่งสำหรับคนที่ชอบตื่นสายอาจจะต้องหาผ้าม่าน กัน ยู วี และอะไรก็แล้วแต่แต่เขาบอกสำหรับคนที่ไม่ชอบไม่ชอบ ไม่ชอบตื่นเช้ามากก็ควรอาจจะหันไปทางทิศเหนืออ่าเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเลือกได้ตะวันออกก็ได้ทิศเหนือก็ได้แต่ให้เลี่ยงทิศใต้และตะวันตกเฉียงใต้เพราะอะไรครับ เพราะมันจะรับแดดในช่วงบ่าย เพราะฉะนั้นพอรับแดดช่วงบ่ายโอ้โหแดดมันมายัน หกโมงเย็นก็ยังมีแดดนะบางฤดูกาลหกโมงครึ่งก็ยังมีแดดเพราะฉะนั้นพอเราจะนอนในช่วงทุ่มสองทุ่มห้องมันยังร้อนมันเลยร้อนรุ่มเห็นไหมฮะนี่หลักวิทยาศาสตร์เลยอ่าพยายามหลีกเลี่ยงห้องนอนที่อยู่ทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้เพราะมันจะรับแดดในช่วงบ่ายไม่ดี ห้องนอนเนี่ยควรจะรับแสงแดดในช่วงเช้า อ่ามันก็คือ มันอาจจะเช้าหน่อยตื่นเช้าว่างั้นเถอะนะแต่มันก็รับแสงแดดช่วงเช้าพอช่วงบ่ายมันไม่เจอแดดละเพราะฉะนั้นเราสามารถพักอยู่ในห้องก็ได้หรือนะพอเราจะเข้าห้องนอนนะในช่วง กลางคืนเนี่ยห้องมันก็ไม่ร้อนเห็นไหมฮะ สำคัญนะครับ ทิศเหนือก็ได้ตะวันออกก็ได้แต่เลี่ยงทิศใต้และทิศตะวันตกนะครับที่สำคัญนะก็คือตำแหน่งของเตียงนอนอันนี้ก็สำคัญตามหลักฮวงจุ้ยเลยเขาบอกสำคัญสุดเหมือนกัน หลีกเลี่ยงการหันเตียงตรงประตูการหันปลายเท้าไปที่ประตูห้องนอนเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี เพราะเขาบอกว่าพลังงานมันจะพุ่งเข้ามาปะทะโดยตรง อันนี้ก็ชัดเจนนะถ้าเราหันเตียงนอนปลายเท้าตรงกับประตูพอใครเปิดตุ้มเข้ามานะลมก็อาจจะมาเออใช่ไหมมันชัดเจนมันเข้ามาสู่คนที่อยู่บนเตียงชัดเจนเลยเพราะงั้นไม่ควรจะตรงประตู และควรจะหันหัวเตียงเนี่ยชิดกับผนังที่ไม่มีหน้าต่างหรือประตูก็คือตรงผนังทึบด้านข้างของห้องนอนนะหันหัวเตียงไปทางนั้นเพื่อให้เกิดความมั่นคงและปลอดภัยอันนี้ก็ชัดเจนคิดดูสมมติว่าเตียงนอนเราหันออกไปทางหน้าต่างไม่รู้ใครมายืนมองอะไรเช่นเดียวกันนอนนอนนอนอยู่ลืมตาเอ้ย เงาอะไรอยู่ตรงหน้าต่างเนี่ยตกใจนึกว่าผีหลอกก็เป็นไปได้เห็นไหมฮะอันนี้มันก็ถือว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะนะครับอย่าหันปลายเตียงไปตรงประตูนะแล้วก็หัวเตียงเนี่ยควรจะอยู่ด้านทึบของห้องไม่ใช่หันไปทางประตูหรือว่าหน้าต่าง นะครับเตียงเนี่ยวางในตำแหน่งที่สามารถมองเห็นประตูห้องได้แต่ไม่ควรหันตรงกันอย่างที่บอกนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่า เห็นตรงกันมันจะมีแรงมาประทะแล้วมันจะทำให้คนนอนรู้สึกไม่ปลอดภัยใครเปิดมาตุ้มก็เจอเลยอย่างเงี้ยอ่านะครับและจริงๆแล้วเนี่ยด้านข้างของเตียงเนี่ย นะฮะถ้าเป็นหน้าต่างสักด้านหนึ่งก็ดีเพื่ออะไรครับเพื่อรับแสงและ อากาศมันจะได้ถ่ายเทเห็นไหมฮะอันนี้หลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการวางเตียงใต้คานหรือใต้ห้องน้ำเพราะอะไรมันอัปมงคล นะครับสมมุติสองชั้นเงี้ยนะชั้นบน มันดันเป็นห้องนอนเป็นห้องน้ำอ่ะ นะเวลาใครเข้าส้วมกดชักโครกเสียงมันก็ดังโอ้แล้วถ้าเกิดท่อมันรั่วโอ้โห อันนี้ โคตรอัปมงคลนะ <laughs> สุดๆของการอัปมงคลเพราะฉะนั้นไม่ควรหลีกเลี่ยงเลยอย่าเอาเตียงไปวางใต้คานหรือว่าใต้ห้องน้ำนะครับ ส่วนการจัดวางเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่ง นะครับไม่ควรวางกระจก นะ ที่มีกระจกสะท้อนเนี่ยที่เตียงนอนจะทำให้พลังงานไม่นิ่งส่งผลให้หลับไม่สนิทอย่าวางกระจกตรงข้ามเตียงเห็นไหมฮะเพราะอะไรเพราะสมมติเราลุกมา จะเอ๋หน้าตัวเองก็นึกว่าผีหลอกได้เหมือนกันนะเวลามืดๆอ่ะเห็นไหมฮะ ต้องไม่วางกระจกตรงข้ามเตียงมันจะสะท้อนพลังงาน ส่งผลให้คนที่นอนมันมันเหมือนหลับไม่สนิทอ่านะฮะและของในห้องนอนต้องไม่รกจนเกินไป ห้องนอนนี่ควรจะเป็นพื้นที่ที่สงบโล่งสบาย ไม่ใช่เข้าของรกลุงลังเดี๋ยวงูจะฉกนะนะครับไม่วางต้นไม้ใหญ่ในห้องนอน เพราะมันจะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มันนี่มันหลักวิทยาศาสตร์เลยนะ ต้นไม้เนี่ยมันจะคายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในตอนกลางคืนมันก็ ส่งผลร้ายต่อสุขภาพ แล้วก็เชื่อว่าพลังงานต้นไม้มันจะไปรบกวนการพักผ่อนคือในห้องนอนมันไม่ควรจะมีพลังงานอะไร มาส่งผลกระทบ ต่อคนที่กำลังนอนไม่งั้นมันจะรู้สึกกระสับกระส่าย มันนอนไม่หลับหลับไม่สนิทเห็นไหมเพราะมีพลังต่างๆมากระทบกับเราอันนี้เป็นพลังจากต้นไม้ และไม่ควรมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากเกินไป เอาที่พอเหมาะก็พอเพราะอะไรครับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กออกมาเห็นไหมฮะมันก็จะมีพลังงานเนี่ย มากระทบมารบกวนการนอนหลับได้อันนี้หลักวิทยาศาสตร์เลยนะครับไม่ควรมีของเกี่ยวกับน้ำในห้องนอนเช่น ตู้ปลารูปภาพที่เกี่ยวกับน้ำเพราะอะไรครับ เพราะมันจะทำให้เสียทรัพย์อ่าอันนี้อันนี้อันนี้หลักศาสตร์จีนละนะครับอาจจะไม่มีหลักวิทยาศาสตร์มารองรับแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ควรจะมีอะไรที่เกี่ยวกับน้ำ ตู้ปลา ภาพวาดเกี่ยวกับน้ำอะไรต่างๆในห้องนอนเนี่ยไม่ควรเดี๋ยวจะเสียทรัพย์ได้แต่สามารถวางต้นไม้ฟอกอากาศได้นะเพราะอะไรครับ มันจะมีต้นบางต้นเนี่ยนะครับมันไม่ได้คายก๊าซคาร์บอนแต่มันมีการฟอกอากาศเช่นต้นกวักมรกต เสริมโชคลาภด้วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ได้ไหมฮะเลือกต้นไม้ที่มันเล็กๆไม่ใช่ต้นไม้ใหญ่นะ <laughs> ต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันมันคายก๊าซคาร์บอนเอาต้นไม้เล็กที่มันมันฟอกอากาศเช่นต้นกวักมรกตเสริมโชคลาภและ ทำให้อากาศบริสุทธิ์ในห้องนอน
คุณกำลังฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
การปรับฮวงจุ้ยในห้องนอนต่อมาก็คือการเลือกสีและแสงสว่างครับเขาบอกว่าสีและแสงเนี่ยมีผลต่ออารมณ์และการพักผ่อนโดยตรงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า ในห้องนอนเนี่ย สมมุติถ้าเกิดเป็นวอลเปเปอร์หรือเป็นผ้าม่านเนี่ยนะครับควรเลือกสีที่มันอ่อนโยนนุ่มนวล มันจะทำให้คนที่อยู่ในห้องนอนเนี่ยไม่ร้อนรุ่มด้วยนะ <laughs> อันนี้สำคัญเช่นสีเบจสีขาวนวลสีเทาอ่อน หรือพวกสีพาสเทลสีอ่อนๆนะฮะจะช่วยทำให้รู้สึกผ่อนคลายและมันสบายตาอันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์ได้นะ นะครับถ้าเกิดว่าใครแบบโอ้ห้องนอนทาสีแดงแป๊ดเลยเนี่ยร้อนรุ่มเลยร้อนรุ่มเลยอันนี้มันก็ มันก็ไม่เหมาะจะเป็นห้องนอนนะห้องนอนนี่มันต้องรู้สึกผ่อนคลายคือเราเข้ามาแล้วผ่อนคลายเพราะเราอยากจะพักผ่อนเป็นสีที่ทำให้รู้สึก โล่งมันจะได้หลับเร็ว ถ้าเกิดเป็นสีแดงแป๊ดสีเหลืองแป๊ดอย่างเงี้ยอันนี้โอ้นอนไม่หลับอันนี้ว่าว่าสีมันมันโหดเกินไปอย่างห้องนอนผมเนี่ยเป็นสีเขียวพาสเทลอ่อนๆนุ่มๆเออก็ก็หลับสบายแต่จริง เอ่อพอเวลาเราจะหลับเราก็ปิดไฟอะนะ <laughs> นะครับแต่อย่างไรก็ตามฮะพอเราเข้าไปในห้องนอนเนี่ยถ้ามันเจออะไรที่มันแป๊ดๆเนี่ยมันอาจจะแบบเอ่อไม่รู้สึกผ่อนคลายเลือกสีที่มันอ่อนโยนนุ่มนวลและแสงครับอันนี้ก็เพิ่งทราบนะว่าแสงเนี่ยควรเลือกแสงไฟในโทนสีเหลืองนวลหรือว่าสี warm light warm white นะฮะก็สีออกเหลืองนิดๆมันจะทำให้รู้สึกอบอุ่นและนุ่มนวลกว่าแสงสีขาวสว่างจ้า บางคนเนี่ย สมัยเนี้ยเวลาเวลาติดหลอดไฟในห้องนอนก็ชอบติดแบบสว่างๆแบบเผื่อว่าเวลาเล่นมือถืออะไรเงี้ยมันจะได้ชัดๆนะครับใช้แบบวัตต์เยอะๆแล้วก็เป็นหลอด แอล อี ดี สว่างจ้าๆอันนี้ก็บอกเวลาเข้ามาในห้องนอนแล้วสว่างเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ รู้สึกไม่ผ่อนคลายไม่สบายตานะกลับกัน นะ หลอดแบบฟลูออเรสเซนต์สีเหลืองนวลสี warm white เหลืองนิดๆแบบเมื่อก่อนเนี่ยเออมันจะทำให้รู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลายมากกว่าอ่านะครับอันนี้ก็หลักแบบ ก็อาจจะเป็นหลักวิทยาศาสตร์ได้นะนะฮะและ การจัดระเบียบพลังงาน ตามหลักฮวงจุ้ยเนี่ยนะเขาบอกว่าควรจะเปิดหน้าต่างระบายอากาศ รับแสงแดดและอากาศบริสุทธิ์ในตอนเช้าเพื่ออะไรครับ เพื่อให้พลังงานเก่านี่ไหลออกไป และรับพลังงานใหม่เข้ามาเห็นไหมฮะอันนี้ เป็นหลักฮวงจุ้ยแต่ถือว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะครับห้องนอนมันไม่ใช่ทึบมันจะอับ นะฮะ พอเราหันทิศไปทางตะวันออกหรือว่าทิศเหนือมีแสงแดดเช้าๆอ่อนๆตื่นนอนแล้วนะก็เปิดหน้าต่างรับแสงและอากาศถ่ายเทเอาพลังงานเก่าออกไปและเอาพลังงานใหม่ที่บริสุทธิ์ แสงแดดของวันใหม่เข้ามานี่ฮะนี่หลักฮวงจุ้ยเลยนะมันทำให้ระบายอากาศและที่สำคัญครับเขาบอกว่าห้องนอนเนี่ย ต้องรักษาความสะอาด ห้องนอนเนี่ยที่สะอาดจะช่วยให้พลังงานดีๆเนี่ยหมุนเวียนได้ดีขึ้น ทำให้รู้สึกสบายใจทุกครั้งที่อยู่ในห้องนอน อบอุ่น ผ่อนคลาย หลับสบายตลอดทั้งคืน ไม่ใช่เปิดเข้ามาโอ้โห รกสุดๆ โคตรรกเงี้ยอย่างนี้แล้วโอ้ไม่อยาก เข้าห้องนอน นอนโซฟามันข้างหน้าแล้วกัน <laughs> ไม่ได้ ให้มันสะอาด มันจะได้มีพลังงานดีๆ หมุนเวียนนะ ทำความสะอาดกวาด ถูห้องนอนบ่อยๆนะครับ ถ้ามีผ้าม่านก็ต้องดูมีฝุ่นหรือเปล่าไหมอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ถ้ามีฝุ่นมันทำให้เป็นภูมิแพ้ได้นะฮะ เป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจได้นะครับ เพราะฉะนั้นเป็นหลักฮวงจุ้ยแต่ก็ถือว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์ได้เลยนะครับ ต้องให้ห้องนอนนั้นสะอาด จะช่วยให้พลังงานดีๆหมุนเวียนได้ดีขึ้น และคนที่อยู่ในห้องนอนเนี่ยรู้สึกสบายใจ เวลาหลับก็ผ่อนคลายหลับสบายหลับลึก เคล็ดลับหลับลึก นี่แหละครับ การจัดฮวงจุ้ยในห้องนอนเนี่ยนะครับไม่ได้ยึดติดกับเรื่องความเชื่ออะไรต่างๆอย่างเดียวนะแต่มันเป็นการปรับสมดุลสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการใช้ชีวิต มีหลักวิทยาศาสตร์มารองรับได้เห็นไหมครับมันไม่ใช่ เป็นความเชื่อซะอย่างเดียวนะจริงๆแล้วศึกษาดีๆเนี่ยฮวงจุ้ยเนี่ย มันก็มันก็สอดรับกับหลักวิทยาศาสตร์ได้เลยล่ะนะครับที่สำคัญการปรับฮวงจุ้ยที่เหมาะสม ปรับทิศรับแสงแดด นะครับมีหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท นะครับใช้สีห้องที่มันดูอ่อนๆจะได้ผ่อนคลาย เห็นไหมครับทำความสะอาดห้องอยู่เสมอมันก็ทำให้คน ที่จะเข้าห้องนอนที่จะมานอนที่จะมาพักผ่อนมีพลังงานดีๆได้ชาร์จพลังงานเต็มๆมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีขึ้น
เรื่องบนเตียง
ป้าข้างบ้าน
บุพการีที่เคารพ
ลับลมคมไทย
เอาดีเข้าตัว
จันเจ้าขา
เกษตรเงินล้าน
ช่างประจำบ้าน
อังกฤษติดปาก
ฟังจีนไปด้วยกัน
และคนคุยข่าวพอดแคสต์
สิบเอ็ด รายการใหม่ที่น่าฟังทั้งนั้น
แล้วจะฟังได้ทางไหนเนี่ย
ก็เปิด YouTube แล้วไปฟังที่ช่อง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast เริ่มหนึ่งสิงหาคมเป็นต้นไป ต้องติดตามฟังให้ได้นะทุกคน
เรื่องดีๆ มีทุกวันแค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
คุณกำลังฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
เอาละครับท่านผู้ฟังครับนำเสนอหลักการปรับฮวงจุ้ยในห้องนอนกันไปละ การจัดสภาพแวดล้อมในห้องนอนเพื่อเหมาะสมกับการพักผ่อน ช่วยการไหลเวียนพลังงานเป็นไปอย่างราบรื่นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือส่งผลดีกับสุขภาพกายสุขภาพใจเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับจะมานำเสนอนะครับเท้าความกันสักหน่อยว่าฮวงจุ้ยคืออะไรสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ติดตามอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องนี้เพราะมองว่ามันเป็นความเชื่อเป็นศาสตร์ของคนจีน มันคงจะไม่มาไม่มาปรับใช้กับชีวิตได้อย่างเต็มที่หรอกอะไรประมาณนี้นะครับแต่อย่างที่นำเสนอข้อมูลไปแล้วล่ะว่าจริงแล้วหลักฮวงจุ้ยเนี่ย มันก็เกี่ยวกับหลักวิทยาศาสตร์ได้เลยทีเดียวนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ฟังครับฮวงจุ้ยเนี่ยเป็นศาสตร์จีนโบราณเลยนะ ที่เกี่ยวกับเรื่องการจัดวางสิ่งของและสภาพแวดล้อมเพื่อให้เกิดความสมดุลและกลมกลืนกับธรรมชาติ โดยเชื่อครับ ว่าถ้ามีการปรับฮวงจุ้ยที่ถูกต้องก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพต่อโชคลาภต่อความสำเร็จของผู้อยู่อาศัย คำว่าฮวงจุ้ยเนี่ยนะแปลว่าลมและน้ำนะนะครับภาษาจีนเนี่ยสื่อถึงการไหลเวียนของพลังงาน นะครับซึ่งตรงเนี้ย สำคัญมากเลยสำหรับศาสตร์ฮวงจุ้ย นะครับหลักการสำคัญของฮวงจุ้ยก็คือการไหลเวียนพลังงาน ฮวงจุ้ยนะฮะเขาบอกว่าเชื่อว่าพลังงานที่ดี นะครับควรไหลเวียนอย่างราบรื่นอยู่ในพื้นที่อาศัย การจัดวางสิ่งของและสภาพแวดล้อมต่างๆนะฮะจะช่วยส่งเสริมการไหลเวียนของพลังงานที่ดีและเหมาะสมนะครับเรื่องทิศทาง นะจริงๆแล้วการปรับทิศทางห้องนอนเนี่ยมันเกี่ยวกับกระแสลม นะประเทศไทยลมเนี่ยมันไหลเวียนนะครับทางทิศไหนหันห้องนอนไปฝั่งนั้นลมมันจะโกรกไหลเวียน แต่ถ้าไปอีกทิศหนึ่งมันทึบแถมเจอแสงแดดในตอนบ่ายมันร้อนเห็นไหมจริงแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะที่ต้องไหลเวียนอย่างเหมาะสมนะครับเพื่อส่งเสริมให้คนที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี นอกเหนือจากนี้ครับฮวงจุ้ยนี่เกี่ยวกับหยินและหยางด้วยนะ หลักการของหยินและหยางบนพื้นฐานของฮวงจุ้ยก็คือเชื่อว่าพลังงานทั้งสองต้องมีความสมดุล นะครับและต้องมีความกลมกลืนแล้วก็เกี่ยวกับธาตุทั้งห้าด้วยนะฮะดินน้ำ ไม้ไฟโลหะเออถ้าเป็นละครไทยโบราณนี่ ดินน้ำลมไฟคาถาจักสาน <laughs> เออแต่ของจีนเนี่ยผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะ ดินน้ำไม่มีลมนะมีไม้มีไฟแล้วก็โลหะนะที่ต้องสัมพันธ์และส่งผลต่อกัน การจัดวางสิ่งของและเลือกสีก็ต้องสอดคล้องกับธาตุที่เหมาะสม ของแต่ละบุคคล เพื่อเสริมพลังงานและปรับสมดุลจริงๆแล้วมันก็มีนะฮะการปรับฮวงจุ้ยสี ของคนที่เกิดแต่ละวันเนี่ยในห้องนอนเนี่ยแต่ผมมองว่าเอาไปหลักวิทยาศาสตร์เลยแล้วกันนะบนพื้นฐานเนี่ยก็น่าจะแบบภาพรวมเลยดีกว่านะครับว่าห้องนอนนี้ก็ควรจะใช้สีที่มันอ่อนๆนะครับสีพาสเทลสีเบจสีขาวนวลๆนะไม่ใช่ขาวแบบสว่างจ้ามันก็จะแป๊ดไปสีเทาอ่อนๆเพราะอะไรครับมันจะส่งผลให้คนเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายอันนี้จริงๆจริงๆนะเข้าลองดูนะฮะเข้าบ้านใครเนี่ย ในบ้านทาสีแดงแป๊ด กับไปอีกหลังเนี่ยเป็นสีฟ้าอ่อนๆหรือสีเขียวอ่อนๆเนี่ยมันจะรู้สึกสบายกว่ากันเยอะ ประเทศไทยเนี่ยชัดเจน เพราะเราเป็นประเทศร้อน นะไม่มีไม่ค่อยมีใครนะทาสีบ้านสีแดงหรือ สีส้มแบบสไตล์ ยุโรปเนี่ยมันเนี่ยผมเห็นไปเขาใหญ่เนี่ย บ้านสไตล์ยุโรป หลังคาสีส้มทาผนังบ้านสีส้ม <laughs> ว่าน่าจะร้อนน่ะนะคนประเทศไทยเป็นประเทศร้อนส่วนใหญ่คนไทยเลือกทาสีบ้านเนี่ยนะครับข้างในเนี่ย สีฟ้าอ่อนๆนะสีเขียวอ่อนๆเขียวก็อาจจะไม่เยอะเท่าเท่าฟ้านะหรือว่าสีขาวนวลๆที่ว่าสีเบจเนี่ยอันนี้เป็นสีพื้นฐานเลย พื้นฐานเลยนะนะครับของของคนไทยเพราะมันจะรู้สึกผ่อนคลาย นะครับไม่รู้สึกร้อนรุ่ม เช่นเดียวกันห้องนอนก็สำคัญนี่แหละครับการเลือกสีและทิศทางนะครับอย่างที่บอกฮวงจุ้ยนะครับหลักการสำคัญคือหนึ่งการไหลเวียนพลังงาน หยินและหยางนะครับธาตุทั้งห้า และเรื่องทิศทาง นะครับทิศทางของบ้านและสิ่งต่างๆภายในบ้านเนี่ยก็มีผลต่อพลังงานการเลือกทิศทางที่เหมาะสมก็จะช่วยเสริมโชคลาภและพลังงานก็อย่างที่นำเสนอข้อมูลไปเห็นไหมฮะ เรื่องการปรับฮวงจุ้ยในห้องนอนเนี่ยนะครับทิศ ย้ำนะฮะควรจะอยู่ทิศ ตะวันออกหรือว่าทิศเหนือ เพราะมันรับแสงตอนตอนเช้านะเราจะได้สดชื่นและอะไรครับเราจะได้เปิดหน้าต่างนะครับเอาพลังงานเก่าออกไปดึงพลังงานใหม่ดึงกระแสลมดึงแสงแดดเข้ามาห้องนอนจะได้ไม่อับด้วยเห็นไหมรับแสงแดดตอนเช้าแต่ถ้าเกิดอยู่ทิศใต้ทิศตะวันตก มันรับแสงแดดตอนเย็นมันร้อน เพราะแดดเนี่ยกว่าจะหมดเนี่ยบางฤดูกาลเนี่ยเกือบทุ่มแล้วยังมีแดดอยู่เลย นะเพราะฉะนั้นพอเรา ทำงานเสร็จอาบน้ำจะเข้าห้องนอนตอนทุ่มสองทุ่มโอ้โหห้องยังร้อนอยู่เลยเตียงยังร้อนอยู่อย่างนี้มันมันรู้สึกไม่สบายอันนี้มันหลักวิทยาศาสตร์เลยและตำแหน่งของเตียงนอน ไปตั้งเตียงนอนตรงประตูเงี้ยใครเปิดมันจ๊ะเอ๋ หรือว่าหันหัวนอนไปตรงหน้าต่างนอนนอนเงยหน้าไปเห็นใครมายืนไม่รู้คนหรือผี <laughs> ไอ้นี่นะชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของทิศทาง ของบ้านและสิ่งของต่างๆสำคัญ นะครับไม่ควรจะมีต้นไม้ใหญ่เพราะมันกายมันคายก๊าซคาร์บอนตอนคืนเพราะอะไรเพราะเราอยู่ในห้องนอนตอนกลางคืน ต้นไม้อาจจะไปอยู่ห้องนั่งเล่นหน้าบ้านได้ แต่กลางคืนมันคายก๊าซคาร์บอนเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรจะอยู่ห้องนอนเพราะเราใช้ชีวิตอยู่ในห้องนอนตอนกลางคืนเห็นไหมฮะนี่ก็ก็ถือว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นหลักฮวงจุ้ยแม้จะเป็นศาสตร์จีนโบราณที่คำนึงถึงการไหลเวียนพลังงานหยินหยางธาตุทั้งห้าและทิศทางเนี่ย จริงๆแล้วก็ ก็มีหลักวิทยาศาสตร์มารองรับได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับฮวงจุ้ยนะก็คือเรื่องสภาพแวดล้อม การเลือกทำเลที่ตั้งบ้าน นะครับสภาพแวดล้อมต่างๆมีความสำคัญนะครับเพราะฮวงจุ้ยที่ดีเนี่ยจะคำนึงถึงลักษณะ กายภาพของพื้นที่ ภูเขาแม่น้ำทิศทางลมอย่างที่บอกฮะนะครับห้องนอนควรจะอยู่ทิศไหนอะไรต่างๆอันนี้สำคัญเหมือนกับจังหวัดชลบุรีที่ภาคตะวันออกนี่แหละเห็นไหมฮะเขาบอกว่าฮวงจุ้ยดี นะครับด้านหน้าเป็นทะเลด้านหลังเป็นเขาลมไหลเวียนดีเพราะฉะนั้นเหมาะแก่การทำเป็นฮวงซุย <laughs> เออที่นั่นโอ้โหสุสานเนี่ยที่ที่ผมอยู่ที่บ้านเนี่ยนะฮะ พอช่วงเชงเม้งเนี่ยรถติดระเบิดระเบ้อเลยนะครับ เนี่ยเขาบอกฮวงจุ้ยดีเพราะงั้นมันเกี่ยวกับเรื่องของภูเขาแม่น้ำทิศทางลมต่างๆอ่านะครับเพราะฉะนั้น ท่านผู้ฟังที่อาจจะไม่เคยได้ศึกษาหรือติดตามเรื่องฮวงจุ้ยก็จะได้รับทราบนะครับว่านี่แหละนะครับแม้จะเป็นศาสตร์จีนโบราณแต่ลองศึกษาดูดีๆเนี่ย มันก็มันก็เข้ากับหลักวิทยาศาสตร์และจริงๆแล้วการปรับฮวงจุ้ยในห้องนอนก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับมันก็ทำไม่ยาก แต่ถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันก็จะส่งผลดีนะ ส่งผลดีต่อสุขภาพกายสุขภาพใจเพราะอย่างไรก็ตามครับการพักผ่อนที่ดีที่สุดก็คือการนอนเราต้องให้ความสำคัญกับการนอนจะได้เป็นการพักผ่อนที่เต็มที่ชาร์จพลังให้เต็มที่ เราจะได้มีสุขภาพที่ดีนะครับนี่คือเนื้อหาสาระที่นำมาเสนอกันกับรายการเรื่องบนเตียง อี พี นี้นะครับช่วงนี้ผมพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง พี อาร์ ดี เจ็ด Podcast